สวัสดีครับ พบกันวันที่ สิบเก้า นะครับ เดือน สี่ นะครับ หกเจ็ด นะครับผมพริกนะครับโลละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ตามสวยนะครับผมหัวไชเท้านะครับ ถุงหนึ่งอยู่ที่ สองร้อย นะครับผมใบเลื่อยนะครับ หรือผักชีฝรั่งนะครับ ถุงหนึ่งอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับมะนาวพี่น้องถามมาเยอะเลยครับ ถุงหนึ่งสิบห้าโลอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ ต้นๆนะครับ โลละนะโลละ ห้าสิบ ต้นๆ ผักกาดเขียวนะครับ ถุงหนึ่งร้อยสี่สิบกะหล่ำร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้ก็ถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ แตงนะครับถุงหนึ่งสองห้าถึงสองเจ็ดนะครับ แตงกวานะครับผมมะเขือเนี่ยก็แปดสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ ถุงหนึ่งสิบโลนะครับ อันนี้ถั่วนะครับ ถั่วเนี่ยก็คือพ่อค้าเอามาส่งนะครับ ชาวสวนเอามาส่งเนี่ยพ่อค้าวิ่งวิ่งแย่งกันเลยนะครับ ดูเนี่ยเดินตามรถเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเขาเอาถั่วมาส่ง ถั่วแพงนะครับ ถั่วผมขอไม่ไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่ามันแล้วแต่คนจะขายนะครับ เพราะเพราะว่ามันราคาสูงมันสามารถเรียกราคาได้ก็แล้วแต่จะขายกันนะครับ มะระจีนถุงหนึ่งถุงละร้อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ